การทำงานเป็นข้าราชการด้วยนะคะ แล้วก็การตัดสินใจเปลี่ยนศาสนาด้วยเนี่ย ถามว่าหน้าที่การงานเนี่ยมีผลต่อการตัดสินใจที่ทำให้เราเหมือนกับใช้เวลาศึกษาค่อนข้างนานเกี่ยวไหม?
มีผลเหมือนกันค่ะ
อืม
แต่ก็ยังมีผลน้อยกว่าครอบครัว
อืม
เพราะว่าที่ทำงานเหมือนกับยังเป็นคนนอกอะค่ะเพราะว่าบางทีเราจะให้ทุกคนเข้าใจเราหมดไม่ได้อะค่ะ
อืม ค่ะ ในที่ทำงานนอกจากที่เมื่อสักครู่เล่าถึง อ่า คุณผู้ชายที่ว่า อ่า เป็นเพื่อนที่เป็นมุสลิมแล้วเนี่ย มีอีกไหมคะ มีเพื่อนเป็นมุสลิมอีกไหมคะ ในที่ปลัด ไอ้ที่เทศบาลด้วยกันเนี่ย
ไม่ ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
อ๋อ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะได้เพื่อนตามละแวกรอบนอกสังคมรอบนอกค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วก็ไปหาจากในเฟซเอา
ค่ะใช่ไปหาไปหา
ในระบบออนไลน์เอา
add ในเฟซ
โอ
พอเห็นใค้รแบบผู้หญิงคลุมฮิญาบเราก็ขอ add เลย
เหรอ?
แล้วบางคนก็ก็ก็ตอบรับ บางคนเขาก็ไม่ตอบรับ
อืม เพราะไม่รู้จักไง
ไม่รู้จัก
อืม ค่ะ แล้วเวลาเห็นผู้หญิงมุสลิมเนี่ยรู้สึกยังไงคะ?
รู้สึกดีค่ะ
อืม
รู้สึก ตอนนี้คือมองแบบอุ้ยคลุมฮิญาบสวยอะ
อืม
สวยจังเลย
อืม
ชอบเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชอบ
แล้วท่านรองมีผ้าฮิญาบเยอะยังคะ?
<laughs> ยังไม่ค่อยเยอะเลยค่ะ
เนาะ เพราะว่าเพิ่งเพิ่งเป็นหมาด
สะสมอยู่ค่ะ
ๆ เองสอง
ค่ะ
สัปดาห์ แล้วไปหาซื้อที่ไหนอะคะ นาน ๆ เข้ากรุงเทพที
ก็บางทีก็สั่งในเน็ตบางทีก็ไปแถวอะไรนะคูขวา
อ๋อ หนองจอกเลยเหรอ?
หนองจอกค่ะ
โอ้โฮ
เพราะว่าเส้นนั้นทะลุใช่ทะลุตรงหนองแค
อ๋อมันก็ไม่ไกลใช่ๆ ๆ ๆจากรังสิตมานิดเดียวโอเค
ค่ะ ใช่
เข้าไปทางหนองจอกได้เนาะโอเค
ใช่ค่ะ
อันนี้มี มีผ้าคลุมผมหลายสไตล์ให้ได้เลือก
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าตอนไปทำงานยังไม่มีโอกาส
ค่ะ
เนาะ ค่ะ เมื่อกี้บอกว่าที่ทำงานกดดัน หรือจะ อาจจะมีปัญหาอะไรบ้าง ยังไม่เท่าครอบครัว มันยังไงบ้างคะ?
ค่ะ ก็ ก็แม่เขาจะสังเกตเห็นรอมฎอนที่ผ่านมาค่ะ จะถือศีลอด
อืม
อันนี้คือยังไม่ได้เข้ารับนะคะ
ยังไม่ได้เข้ารับ รอมฎอนที่ผ่านมาประมาณสักเดือนมิถุนา
ค่ะ ค่ะมิถุนาค่ะ
นะคะ ถือศีลอด
ก็วันแรก
ลองซ้อมก่อน
ใช่ ตื่นมาตีห้าอาบน้ำละหมาด
อืม
ใช่ไหมคะ ก็จะมีเสียงน้ำไหล
อืม
ตอนเช้า แล้วเขาก็ถามว่าตื่นขึ้นมาทำอะไร
<chuckles>
เราก็ เอ๊ะคิดในใจจะบอกหรือจะยังไงดี แล้วก็อาบน้ำตื่นมาละหมาด เขาก็ละหมาดเป็นมุสลิมเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ไม่ตอบ
คุณแม่อายุเท่าไรคะ?
คุณแม่ห้าสิบหกสิบแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
หกสิบหกสิบปีนี้
รู้ด้วยพูดถึงละหมาดรู้ด้วยว่าเป็นของมุสลิม
รู้ค่ะ
ทราบด้วย ท่านทราบด้วย
ทราบทราบ
อ๋อ แล้วก่อนหน้านี้เคย
ค่ะ
เคยมีแบบระแคะระคายไหม เคย เคยแบบเปรย ๆ ไหมว่าอยากเป็น
ไม่
หรืออะไรเงี้ย ไม่ไม่ได้บอก
ไม่ค่ะเขาเขามาสังเกตเห็นตอนรอมฎอนเนี่ยเราไม่กินข้าว <laughs> อย่างจันทร์ถึงศุกร์เราไปทำงานเขาจะไม่เห็นใช่ไหมคะช่วงกลางวันแต่ถ้าช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาจะเห็นว่า
อืม อืม เสาร์อาทิตย์ ค่ะ
ทำไมไม่ลงไปกินข้าว
อ๋อ แล้วเช้าวันนั้นคุณอาบน้ำละหมาดเหรอ?
ที่ว่าตื่นมาแล้วแม่ได้ยินเสียงน้ำอะ
ใช่ค่ะทุกทุกวันนี้อย่างอย่างทุกวันเนี้ยค่ะเขาก็จะถามว่าตอนแรกๆอะเขาสงสัยว่าตื่นมาทำไมตีห้าปปกติเราจะแบบว่าตอนนอนใช่ตอนนี้คือตื่นมาละหมาดซุโบฮ์ตอนเช้า
ค่ะ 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 นอนอยู่อืม ไม่ ตอนนี้เป็นมุสลิมแล้วไง หมายถึงตอนที่เป็นรอมฎอนที่ ที่ครั้งที่แล้วตอนนู้นที่ว่าเดือนมิถุนารอมฎอนแรกอะ ใช่ไหมคะ ตอนนั้นยังไม่เป็นมุสลิม
ค่ะ ก็ตื่นมาละหมาด
ก็ตื่นมาละหมาด
ค่ะ
เหรอ แล้วใครสอนละหมาด?
ค่ะ ดูในยูทูบแล้วก็ไปที่มัสยิดค่ะแถวบ้านที่หนองแคมีมีตั้งสามที่
มัสยิดแถวบ้าน เหรอคะ ไปดูเอาเหรอ
ค่ะ ค่ะ
ไปแอบดู หรือไป ส ละหมาดกับเขาด้วย
ไปไปดูด้วยแล้วก็จะมีมุสลิมะที่นั่นน่ะเขาสอน
อ๋อ ก็ไปละหมาดกับเขาด้วย
ก็ไปละหมาดด้วย
อ๋อ ทั้ง ๆ ที่ยังไม่เป็นมุสลิม
ยังค่ะ
อืม
ยัง
เหมือนดิฉันเลยดิฉันเคยเป็นลักษณะแบบเนี้ยตอน
ยัง
ตอนยังไม่เป็นมุสลิมเหมือนกันไปละหมาดแถว เอ่อ ดินแดง แถวดินแดง ก็ยัง เอ๊ะ เราทำได้ไหมเนี่ย เราบาปไหมเนี่ย ก็จะมีเหมือนกับอัลเลาะห์ ส ให้ ให้มี เอ่อ คน คนสูงอายุอะค่ะ คุณ เป็น เป็นคุณป้าแล้ว บอกว่าไม่เป็นไร มาเลย ๆ ถ้าไม่หัดทำแล้วเมื่อไหร่จะเป็น เออเขาพูดคำนี้เนาะ
ค่ะ ใช่
ไม่หัดทำเมื่อไหร่จะเป็น เราก็ตามเขาไป ยังไม่ได้เป็นมุสลิมเหมือนกัน ของคุณก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็ตอนแรกอยากหัดละหมาดซื้อหนังสือสั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ตอะค่ะของของสันติชน
อืมค่ะๆ ค่ะ
ที่วิธีละหมาดแล้วก็มาเปิดอ่านดูเอ๊ะแต่อ่านดูก็ทำท่าทำทางตามแล้วก็เปิด
อืม
ยูทูบ เปิดยูทูบดูแล้วก็ทำทะทำตาม
อืม อืม ต่างกันไหมกับการดูสื่อ แล้วก็ไปทำของจริงในมัสยิดเนี่ย
ต่างค่ะต่างค่ะ
ต่างกันนะเออ มัน มันแบบ
ต่าง
มัน มันยังไงอะ คือความมีชีวิตชีวาก็ไม่ใช่หรือการที่เราจะเนียต
ใช่ค่ะ
หรือการที่เราจะ ใช่ไหมตาม
เวค่ะ
เป็นผู้ตาม เป็นมะมูม มันก็ไม่ใช่อย่างงั้นมันจะดีกว่า
ใช่ ใช่แล้วเวลาที่
เออ
ท่าที่เราสุญูดอะ
อืม
มันแบบมีความรู้สึกดีอะ
อืมชอบ
รู้สึกใช่ใช่ค่ะชอบประทับใจแล้วแบบเป็นท่าที่แบบไม่อยากจะเงยเลย <chuckles> ไม่อยากจะเงยหน้าขึ้นมาเลยมีความรู้สึก
ประทับใจ อ้อ เหรอ เออ
ท่าสุญูดนี่เป็นท่าที่แบบเหมือนใกล้ชิดพระองค์ที่สุดเหมือน
แสดงว่าคุณหัดละหมาดเอง แล้วก็ไปศึกษาต่อจากที่มัสยิด ทั้ง ๆ ที่ยังไม่ใช่มุสลิม แล้วคุณก็ซ้อมถือบวช
ค่ะใช่
วันแรกเป็นยังไงบ้างคะ การถือบวชวันแรก?
วันแรกหิวมาก
<chuckles> รอดไหม
<laughs> แต่
รอดไหม
รอดค่ะ
รอด
รอมฎอนแรกคือถือบวชมาแล้วรอมฎอนสองสองสองปีนะคะปีแรกที่ที่ลองดูอ่ะก็ได้สิบห้าวัน
ปีแรกคือปีไหน ปีนู้นเหรอ?
ปีใช่ปีก่อนหน้าเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวก่อน รอมฎอนนี้คือมิถุนา ห้าแปดนะเนี่ย
ค่ะค่ะ
อันเนี้ย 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 ล ลองถือครั้งที่
ล่าสุด
สอง
ค่ะครั้งที่สอง
เคยเคยลองถือมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อรอมฎอนปี
ใช่ค่ะ
ห้าเจ็ด
ใช่ค่ะปีห้าเจ็ด
อ๋อ เหรอ แต่ตอนนู้นถือได้ สิบห้า วัน
จะได้สิบห้าวัน
แล้วตอน ห้าแปด ถือได้ครบไหมคะ?
ครบค่ะ
อ๋อ เหรอ
ตั้งใจไว้เลยว่าครบถ้าไม่ครบก็จะชด
โอ้โฮ จะชดด้วย
ใช่ <chuckles>
อื้อฮือ
ตั้งใจแน่วแน่มากค่ะครั้งเนี้ย
อืม ครั้ง เอาครั้งแรกสุดเลย ในชีวิตเลยครั้งแรกเมื่อปี ห้าเจ็ด
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง?
ก็อาทิตย์แรกหิวอะแทบอยู่ไม่ได้อะ
อืม อืม
แบบต้องช่วงเที่ยงแล้วก็ไหนจะต้องตื่นมาตอนตีสี่ใช่ไหมคะมันก็จะแบบง่วงอะไรด้วยทั้งหิวทั้งง่วง
ค่ะ เออ ค่ะ
เราก็นึกอ๋ออย่างนี้นี่เอง
อืม
แบบเวลาหิวจัดๆน่ะแต่เรามารู้สึกอีกทีคือตอนที่ละศีลอดอะค่ะตอนนั้นคือไฮไลท์คือเรามีความคิดว่าถึงหิวแค่ไหนหิวมากมายแค่ไหนก็กินได้แค่ข้าวจานเดียวอะค่ะ
อืม ค่ะ มันก็ได้แค่อิ่ม
ใช่ก็ได้แค่อิ่ม
แล้วก็อิ่มแล้วมันก็อิ่มเร็วด้วย หมายความว่า เหมือน เหมือน เหมือนเราไม่ได้ เหมือนเราไม่สามารถจะทานได้เยอะไปกว่านี้แล้วอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือคิด
อืม
คิดตอนนั้นเหมือนกันว่าเออหิวทั้งวันแบบนึกเลยนะว่าเย็นเนี้ยจะแก้บวชด้วยอะไรมีขนมยังไงตะการตาคิดไว้หมดเลยแต่พอเอาเข้าจริงๆเวลากินก็คือแค่อิ่มใช่ค่ะ
อืม <chuckles> อืม อืม กินไม่ลงใช่ ๆ นั่นคือ นั่นคือรอมฎอนแรก
ค่ะรอมฎอนแรกสิบห้าวันค่ะ
สิบห้าวัน แต่ก็ยังไม่เป็นมุสลิม
ยังค่ะ
อืม ทิ้งจังหวะมาจนถึงอีกปีหนึ่ง
ยัง ค่ะ
อ๋อ อีกปีหนึ่งได้ สามสิบ วันเลยเหรอ?
ค่ะได้สามสิบวันเลย
อ๋อ ค่ะ
ได้สามสิบวัน
ยากยากไหมคะ บางคนบอกว่าถือศีลอดเนี่ยยากกว่าละหมาดนะ
ไม่ยากแล้วค่ะ
เหรอ?
พอครั้งที่สองเราไม่ยากแล้วทีนี้เราเราจะรู้เทคนิคของเราละ
อืม เทคนิคคือ
นอนตอนกลางวัน
<laughs> เออ ๆ แล้วก็นอนงีบตอนกลางวัน
เพราะ ใช่งีบตอนกลางวันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ อ้าว แล้วทำงานล่ะทำไงอะคะ?
อืม ก็ช่วงมีห้องทำงานส่วนตัวค่ะ
อ๋อ จะมีจังหวะที่จะ
ก็ ช่วงเที่ยงที่พักอะค่ะ
ที่ ที่พักกลางวันสามารถ
ค่ะเพื่อนก็ก็จะถามว่าทำไมไม่ไปกินข้าว
อ๋อ เขากินข้าวกัน แล้วก็ฟุบโต๊ะไป
ใช่ค่ะ
อืม ก็ฆ่าเวลาได้ไป
นั่นจะเป็นสิ่งแรกที่พอละหมาดเสร็จแล้วก็จะดูอาค่ะ
อืม
ว่าขอให้พระองค์ประทะประทานศรัทธาเข้มแข็งให้
ใช่
บ่าวอยู่ในศาสนานี้แบบให้ยึดมั่นให้มีแรงศรัทธาให้มีความเข้มแข็งอะค่ะเพราะว่าอย่างเราเดิมเป็นพุทธแล้วรอบกายเราก็พุทธ
ค่ะ สังคมเราเป็นพุทธมาหมดเลย
พุทธทุกอย่างค่ะคืออันนี้มันเป็นเหมือนเกิดใหม่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเป็นการเปลี่ยนชีวิตเราจริงๆเราต้อง
ใช่
เข้มแข็งแล้วก็ยืนหยัดแล้วก็ชัดเจนนะคะ
ถูกต้องค่ะ ทำไมท่านรองปลัดเทศบาล อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี ถึงได้เชื่อว่าอัลเลาะห์มีจริงคะ?
เชื่อว่าทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นเองค่ะทุกอย่างไม่มีความบังเอิญในโลกนี้ค่ะทุกอย่างถูกกำหนดมาหมดแล้ว
อืม อืม
อย่างบางทีเราตัดสินใจว่าเราจะไปทางซ้ายไงค่ะเอ๊ะแต่ทำไมเราเราเราเลือกทางขวา
อืม
มันเพราะอะไรตอนแรกก็คิดนี่ทุกอย่างมันโดนกำหนดมาหมดแล้วค่ะไม่มีความบังเอิญในโลกนี้อะค่ะ
อืม แล้วทำไมถึงไม่ได้คิดว่าน่าจะเป็นศาสนาอื่นที่มีพระเจ้าเหมือนกัน?
อย่างอย่างอย่างเปรียบเทียบอย่างของของพุทธเดิมที่เรา
อือฮึ
นี่นะคะก็คือ
อย่างพุทธเขายังไม่เชื่อในพระเจ้า ม อันนั้น
ค่ะ
อันนั้นคนละแนวทาง ความหมายคืออย่างคริสต์ อย่างเงี้ย เขาก็มี มีพระเจ้าเหมือนกัน เดย เคยสนใจบ้างไหม?
เคย เคยอ่านนิดหน่อยค่ะแต่ไม่ไม่ได้ลงลึกเท่าไหร่
อืม
ค่ะของคริสต์นะคะ
ค่ะ มีเพื่อนเป็นคริสต์บ้างไหม ไม่ได้สนใจเลย
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย
อ๋อค่ะ
ไม่มี
ก็คือเห็นที่ว่าประทับใจกับ กับการปฏิบัติของมุสลิมอืมสนใจตรงนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยทำให้มาศึกษา
ค่ะ
อืม กุรอานน่าจะเป็นแนวทางหนึ่งใน ในศาสนาที่มีพระเจ้าเหมือนกันน่ะนะคะกุรอานน่าจะเป็นคำตอบหนึ่งที่ยืนยันได้ถึงการมีอยู่จริงของพระเจ้า
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ก็ในอัลกุรอานก็คือเหมือนกับเอ่อบอกบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า
อืม
บางทีอีกยี่สิบปีสามสิบปีเหตุการณ์นั้นเอ่อวิวัฒนาการเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะทันสมัยพิสูจน์ได้แต่ปัจจุบันอาจจะยังพิสูจน์ไม่ได้แต่มันมีอยู่จริงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็ต้อง ต้องศึกษาให้มาก ๆ ศึกษาให้เยอะ ๆ แต่ว่ามั่นใจแน่นอนว่าโลกนี้มีผู้สร้าง
ค่ะมั่นใจค่ะ
มีผู้สร้างและพระองค์นั้นก็คือเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
มีผู้สร้าง ค่ะ
มั่นใจ
ค่ะ
ค่ะ ขอดุอานะคะ ขอดุอาให้ท่านรองปลัดเทศบาลอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะคะ คุณณสรินทร์พันดารานะคะ มีหน้าที่การงานที่ก้าวหน้ามั่นคงนะคะ แล้วก็อัลลอฮ์ทรงตอบรับทุกๆดูอาของเธอให้มีหนทางที่อาจจะมีขวากหนามบ้าง อึดอัดบ้าง
ค่ะ
นะคะ แต่ก็ขอให้มีความเข้มแข็งในการที่จะฝ่าฟัน พระองค์รักคนไหนมาก พระองค์ก็จะยิ่งทดสอบบ่าวของพระองค์มากเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นะคะ